ดูดิ กรงนิดเดียวยังเข้าไปอยู่ในกรง ทุกคนดูนกเงือก นกเงือก ดูสิเธอ เขาป้อนอาหารกัน โอ้ my god เขาป้อนอาหารแฟนเขา เธอดูสิ เขาป้อนอาหารกันน่ะเธอดู เอา อะไรอ่ะ เอาเข้าคอตัวเอง เขาบอกว่านกพวกนี้มันจะรักกันเนาะ มันจะป้อนอาหารกัน อาหารเต็มเลยนะทุกคน ตัวใหญ่มาก นกเงือก นี่เขามาให้ดูใกล้ๆ ให้สบตา เมื่อเช้าเสียงเขาร้องดังนะ มีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 มีอยู่6ตัวนะทุกคน มีกรงคู่อยู่2กรง คือตรงกรงผัวเมียอยู่2คู่นะคะ แล้วก็ กรงเดี่ยว2กรง พาเด็กๆมาดูได้นะทุกคน มาศึกษาธรรมชาติของนกเนาะ อร่อยไหม ดูเขากิน เขากินกล้วย กินแตงกวาด้วย แตงกวามันแข็งนะ แตงกวามันแข็งนะ โอเค กล้วยได้อยู่นะ กล้วยก็ชิ้นใหญ่ไปหรอ โอ้ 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 ลงไปแล้ว <laughs> ชิ้นใหญ่อยู่นะ ไม่ติดคอใช่ไหม ไม่ติดใช่ไหม ไม่ติดคอใช่ไหม ชิ้นใหญ่ขนาดนั้นไม่ติดคอใช่ไหม มอง เออ เขาบอก เออ <laughs> ไม่ติดคอใช่ไหม เออ คน เขาพาแบบ เด็กๆมากันเยอะนะ เยอะอยู่นะ มีสัตว์ให้ดูเยอะมากทุกคน ดูเขาคลอเคลียกัน เขาจูบกัน